สำหรับวันนี้ก็ขอท่านทั้งหลายฟังแนะนำในการเจริญมหาปฏิปทานสูตรเรื่องราวในขันธบัพเรื่องราวของมหาปฏิปทานนสูตรนี้ก็ขอได้โปรดทราบว่าผมไม่ได้สร้างกันเอง ผมแนะนำท่านตามคำสั่งคำส,คำสอนงของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจนั้นในตอนต้นก็จะขอนำพระบาลีมากล่าวให้ท่านฟังก่อนตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส่ังกล่าวว่าปุณณะจัปรังพิกเวพิโคธรรมเมสุธรรมานุบัตสีวิหารติเป็นต้น ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าดูก่อนพิสุทั้งไหลข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือปาทานขันห้าว่าดูก่อนพิสุทั้งไหลอย่างไรพิสุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือปาทานขันห้าท่านว่าดูก่อนพิสุทั้งไหลพิสุในธรรมมีในนี้ ย่อมพิจารณาดังนี้ว่าอย่างนี้รูปคือสิ่งที่สามารถจะสุดโสมได้อย่างนี้ความเกิดขึ้นของรูปอย่างนี้ความดับไปของรูปอย่างนี้คือเวทนาความเสวยอารมณ์ของรูปและก็กล่าวต่อไปอีกว่าอย่างนี้ความเกิดขึ้นของเวทนา อย่างนี้ความดับไปของเวทนาอย่างนี้สัญญาคือความจําอย่างนี้คือความเกิดขึ้นของสัญญาอย่างนี้คือความดับของสัญญาอย่างนี้สังขารคือความคิดสังขารนี่มันในห,หมายึงร่างกายนะสังขารในขันหานี่ได้วความคิด แล้ว่าอย่างนี้คือความเกิดขึ้นของสังขารอย่างนี้ความดับของสังขารอย่างนี้วิญญาณคือความรู้สึกอย่างนี้คือความเกิดขึ้นของวิญญาณอย่างนี้คือความดับไปของวิญญาณดังนี้พิสุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นไปในภายในบ้าง และย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นไปในภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นไปทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมบรรดาคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมบรรดาคือความเสื่อมไปในธรรมบ้าง ย่อมพิจรารณาธรรมดาความทั้งความเกิดขึ้นเัืงความเสื่อมไปในธรรมบ้างก็หรือสติว่าธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเกิดเธอนั้นแต่เพียงสัจตว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสัจตว่าเป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจรารณาหินธรรมในธรรมคือปาทานขันห้าอย่างนี้แลฟังบาลีแล้วรู้เรื่องไหมบาลีที่ต้องมาอ่านให้ท่านฟังก็เพราะว่าจะได้เรื่องคำที่ว่าผมเอาธรรมะ หามาสอนกันเองแล้ว <c oughs> ได้พูดกันตามในหนึ่งว่าประกาศตนเป็นพระพุทธเจ้าเสเองนี่เรื่องนี้ผมกลัวเพราะการที่จะประกาศตนเป็นพระพุทธเจ้าเสเองนี่กลัวจะต้องไปอยู่กับเทวทัตจึงนำวัธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นภาาบาลี ที่ตัดไว้ในพระไตรปิฎกมาให้ท่านฟังก่อนตอนนี้ก็มาว่าถึงสร้างความเข้าใจกัน <c oughs> ถ้าเราฟังภาษาบา,าลีกันเป็นดุนความเข้าใจน่ากลัวจะไม่มีแน่นี่เราว่าไม่ได้เพราะท่านที่ฟังอยู่ถ้าจะเป็นนักปราชก็ได้สำหรับในขันธบัพรุปาทานในขันนี้ เป็นวิปัสนาญาลวนไม่ใช่สมถภาวนาเมื่อวานนินิวรณ์ยังเป็นสมถภาวนาควบวิปัสนาภาวนาคือตั้งแต่อนาปานบับเป็นต้นมาถึงนิวรณ์ท้านควบทั้งสมถะและวิปัสนาร่วมกันนี่มาพอถึงขันธบ,บัพปุรุปปาทานในขันธคือขันห้า คำว่าปาทานแปลว่าการเข้าไปยึดถืออันนี้พระพุทธเจ้าสอนเป็นมิปรสนายานล้วนความจริงเรื่องขันห้านี้เราก็เข้าใจกันถ้าวันหนึ่งรูปคำว่ารูปมีมีสภาพอยู่สองอย่างคือมหาโพธรูปอย่างหนึ่ง อุปาทายรูปอย่างหนึ่งถ้าผมจะไม่พูดให้ามาละเอียดจะยุ่งไป,ปเปล่าๆ <c oughs> รูปก็มีสภาพที่เราสามารถจะเห็นได้ด้วยตาแทนบอกสภาวะของรูปเช่นรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุเนี่ยที่เราเห็นได้ด้วยตามันเป็นรูปในรูปนี่มีสภาวะเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเปลี่ยนแปลงไปในดัมกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดท่านบอกว่าให้รู้จักอาการเกิดของรูปและการดับของรูปรูปที่มันจะเกิดได้เพราะอาศัยอะไรถ้าไปรูปคนรูปสัตว์แล้วก็เดากันแบบง่ายๆว่าอาศัยพ่ออาศัยแม่ มีพ่อมีแม่จึงมีลกูกเมื่อลูกเกิดขึ้นมามันก็มีรูปของลกูกนี่อย่างนี้เป็นประเภทกำปั้นทุกดินเขาไม่ใช่กันนักปฏิบัติสมสถาวิปัสนาเขาต้องหาเหตุว่ารูปที่มันจะเกิดขึ้นมาได้ในเพราะอาศัยกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศล,ลกรรมเหตุสีอย่างนี้มันเป็นปัใจจัยให้เราเกิด เรื่องเวทนาสัญญาสังขารวิญาณนนะั้นมันเป็นเครื่องประกอบตัวสําคัญก็คือรูปแก้รูปตกก็แก้อย่างอื่นตกหมดเมื่อแก้เป็นที่อย่างแก้แค่รูปพอนี่กินเลสที่เกิดรูปกินเลสคือความเศร้าหมองจิตคืออลมเลวเตือนว่าความชั่วเป็นของดี ความดีเป็นของชั่วอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าทุกคนจงเคารพในศีลห้านี่มันเป็นเหตุเบื้องต้น,ตนอย่าทำร้ายกันอย่าอย่าลักจะขโมยกันอย่าประพติแย่งความรักกันอย่าโกหกมโมเทตจยอย่าดื่มสุรามีไรแต่เรากลับมีความรักชีวิตของเรามากกว่าชีวิตของบุคคลอื่น ชอบเอาชีวิตเขาบุคคลอื่นมาเลี้ยงตัวเห็นได้ไง่ายๆฆ่าสัตว์มาเลี้ยงตัวเองตัวเองชีวิตเดียวแต่สัตว์กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชีวิตี่เยาฆ่าแล้วถ้าเขาจะมาฆ่าเราบ้างเราชอบใจไหมเราไม่ชอบแล้วเราไปฆ่าเขาล้วเขาชอบไหมล่ะถ้าหากว่าท่านคิดว่าเขาชอบ ก็คงจะมีสติเกินร้อยเปอร์เซนเรียกว่าไม่บ้าก็บอทีอนี้ความช่วยอย่างหนึ่งที่เห็นกันง่ายๆก็ได้แก่การลักกันขโมยทำลายทรัพย์สินชับทรับของชาบ,บ้านถ้าเขาจะลักจะขโมยเราบ้างเราชอบไหมเราก็ไม่ชอบแต่เรายังทำนี่การ,รยื้อแย่งความรักของชาวบ,บ้าน เราชอบทำแต่เขามาทำกับเราบ้างเราชอบไหมเราไม่ชอบการโกโหกหมดเท็จเราชอบโกหการจะบ้างเขาฟังแต่จะบ้างเขาจะโกงกเราบ้างเราชอบไหมเราไม่ชอบการไร้สติสมัญญะมีสภาพเหมือนคนบ้าเราชอบไหมเราไม่ชอบแต่เรากินเหล้าแต่คนกินเหล้ามันก็คนบ้าดีๆไม่ใช่คนดีไร้สติสมัญญา ทำทุกอย่างขาดความละอายทั้งหมดนี่เป็นอันว่าอารมณ์กิเลสออารมชั่วความสมองจิตที่สมองคือจิตที่ชั่วมันมีอยู่เป็นปัจจัยให้เราเกิดตันหายตัวหนึ่งคือความทยานอยากมีความโลภทะเยอทยานอยากได้ทรัพย์สิน,นต่างๆมาโดยทางทุจริต นี่อีกอันหนึ่งเป็นปัจจัยให้เราเกิดนี่อุปาทานอุปาทานคือการยึดมัน่นถือมัน่นว่าร่างกายของเรานี่มันจะทรงตัวอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยถ้าเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวเรายังคิดว่าเราต้องไม่แก่นี่พอร่างกายเริ่มแก่แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันไม่แก่ ที่บางทีแก่เกือบจะเดินไม่ไหวใจก็ยังรู้สึกว่าเรายังไม่แก่หน,นักเข้าร่างกายมันไปไม่ไหวจริงๆชักจะเริ่มยอมแก่ขึ้นมาบ้างแต่ถ้าว่าก็ยังไม่คิดว่าเราจะตายมีเ,เรืนเีเรียกว่าอุปาทานตัวยึดมั่นถือมั่นมีความหลงคิดว่ามันไม่ส่งตัวมันเป็นอารมณ์ที่คขันกับความเป็นจริง เพราะร่างกายเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วมันก็ต้องมีความเสื่อมไปทั้ง,ท,งทั้งกลางมีการสลายตัวไปใน,นที่สุดแต่เราไม่ยอมคิดตามนั้นเมื่อรมณ์ฝืนอย่างนี้ท่านเรียกว่าทา,านนี่ก็ยังคิดต่ว่าไปว่าคนที่เรารักคนที่เราเคารพวัตถุที่เรารัก จะต้องอยู่กับเราตลอดไปตลอดการตลอดสมัยไม่เคยคิดว่าพ่อแม่ของเราจะต้องตายไม่เคยคิดว่าคนที่เรารักจะต้องตายและไม่เคยคิดว่าวัตถุทั้งหลายที่มีหามาได้มันจะต้องสลายตัวคิดว่ามันจะส่งตัวเพราะไม่เคยคิดว่าตัวจะตาย <c oughs> อันนี้ก็เป็นอุปาทานตัวยึดมัน่นถือมั่นที่ฝืนความเป็นจริง นี่อกุสนละกรรมเมื่ออารมณ์จิตมันเร็วอย่างนี้แล้วใจาการกระทําที่ทําออกไปมันก็ทําแบบเร็วๆาการที่จะพูดออกไปก็พูดแบบเร็วๆเพราะว่าวาจาก็ดีกายก็ดีมันอยู่ใต้ใต้ภายการบังคับของใจใจเป็นผู้สั่ง นี่ที่พระพุทธเจา้ากล่าวว่าให้รู้อาการเกิดของรูปที่รูปมันจะเกิดขึ้นมาได้กับพระอาศัยกิเลสตัณหาอุปาทานและขุศลกรรมเมื่อรูปเกิดขึ้นมาแล้วเวทนามันก็ปรากฏคือความเสวยอารมณ์ที่รู้ว่านี่หนาวร้อนหิวก็หายปวดอุจาระปวดสาวะป่วยไข้ไม่สบาย <c oughs> ยานี้มันเป็นเวทนาคือมันอาศัยรูปเป็นสำคัญถ้าไม่มีรูปเวทนามันก็ไม่มีนี่สัญญาได้แก่ความจำจำดีบ้างจำชั่วบ้างสัญญาที่จะมีมันได้ก็ว่าอ,อาศัยรูปถ้ารูปไม่มีเส็จแล้วสัญญามันก็ไม่มีนี่ผมจะอธิบายแบบยอนี่สัง,สงขารคือความคิด สังขารนี่แบ่งเป็นเป็นสามอย่างเอาละเอาว่ากันง่ายๆนะคือสังขารคือความคิดในอารมณ์ของความชั่วที่เรียกว่าปุญญาภิสังขารสังขารคิดไปในด้านในอารมณ์ของความดีที่เรียกว่าปุญญาภิสังขารสังขารที่เป็นเอกคตารมโนเบคารมเป็นส่วนกลางเข้าสูงถึงปณิพานเรียกว่า พรเนชาวิสังขาร <c oughs> นี่สังขารคือองค์ความคิดนี่เราต้องการอยู่สองอย่างคือปุญญาวิสังขารกับเนอนอเนญชาวิสังขารอันดับแรกเราต้องการความคิดคือความคิดด้านดีคือนหนึ่งไม่ละเมิดสินห้าสำหรับพระเนนไม่ละเมิดในสิ่งของตน รายการที่สองเราจะมีพรมีาหารสี่ครบทวนรายการที่สามเราจะระงรับนีวอนไม่กร้มายุ่งกับใจรายการที่สี่เราจะทรงกำลังใจให้มั่นอยู่ในอารมณ์กุศลที่เรียกว่าสมาธิรายการที่ห้าความคิดของเราจะต้องพันใช้ปัญญาพิจารณาหาจริงของขันห้าให้พบ แล้วก็มายึดไม่ถือกันห้าว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไปนี่ว่าการทึงสังขารนะแล้วตัวสุดท้ายคือวิญญาณ <c oughs> วิญญาณได้แก่ความรู้สึกวิญญาณตัวนี้ไม่ใช่จิตไอ้ที่บอกว่าวิญญาณออกจากร่างอันนั้นมันเป็นจิตไม่ใช่วิญญาณวิญญาณตัวนี้จริงๆก็คืออารมณ์ ที่มีความรู้สึกสัมผัสของแข็งกระทบเรารู้ของแข็งกระทบหนักหรือเบาก็รู้ของอ่อนกระทบก็รู้เปรี้ยวก็รู้เค็มก็รู้หวานก็รู้เผ็ดก็รู้รู้สัมผัสการนิ่มนวลมันแข็งมันอ่อนมันเปรี้ยวมันเค็มมันเผ็ดมันเจ็บมันหนาวมันร้อนรู้อันนี้เรียกว่าวิญญาณ วิญญาณตัวนี้มันติดอยู่กับร่างกายติดอยู่กับรูปถ้ารูปดับเมื่อไรวิญญาณตัวนี้มันก็ดับแต่ว่าที่เขาเรียกวิญญาณอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือจิตตัวนี้ไม่ดับเมื่อรูปพังลงไปเมื่อไรมันจะไปตามสภาวะของมันที่ทรงอยู่ในสมัยที่เป็นมนุษย์ท <c oughs> ี่พระพุทธเจ้าให้ทรงฝึกใน สำหรับนืปาทานในขันให้ฝึกตอนนี้ให้ฝึกตัวละทีแรกเราก็ละเบาๆบๆก่อนอย่าละให้มันหนักนักละแต่เพียงว่าหนึ่งสก,กายทิฐิมีความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี่มันจะต้องตายมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนมาที่กลางมีการสลายตัวบริสุทธิ์ด้วว่าเกิดแล้วว่าแก่แล้วก็ป่วยแล้วก็ตาย มันตายแน่เราจำได้ว่าตายแล้วก็มีปัญญาคือ,อ,อคือว่าสังขารใช้ตัวปัญญาในสังขารเอาตัวปัญญามาใช้ว่าถ้าเราเกิดมาแล้วเราตายทางที่เราจะไปมีกี่ทางเมื่อตายแล้วมีอยสามทางคือหนึ่งไปนะรกสู่ทุกติสองสู่สุกติมีมนุษย์เทวดาหรือผม สามนิพ่านเราจะไปทางไหน <c oughs> เป็นอาว่อันดับแรกเราก็ถือกฎสำคัญไว้ก่อนวัดอยางเลวที่สุดเราก็เป็นเทวดาให้ได้จากมนุษย์แล้วเราไม่ควรจะกลับมาเกิดเป็นคนใหม่หรือไม่ควรจะไปอบายยภูมิเพราะว่าถ้าเป็นมนุษย์แล้วกลับไปเกิดเป็นสัตว์นรกกว่าจะมาเป็นคนก็ต้องผ่านความเป็นเปรต ผ่านแบบผ่านแสุรกายผ่านแบบผ่านการแมบสติระชันก็แย่นี่ว่านับเป็นแสงกลับกว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้เสวยทุกขเวทนาอย่างนั้นไม่ดีอาการอย่างนั้นที่เป็นได้เพราะอะไรเพราะเราไม่ม p, ีศีลห้าเป็นสําคัญเราขาดทานนบรมีเราขาดพรมีฐานสี่ดังนั้นเราก็หาทางป้องกัน พระองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสนดาสอนให้เราเป็นคนมีศีลเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์เพื่อป้องกันอบายภูมิเราจะมีทานการบริจาคเป็นการปลูกเมตตาความรักเพื่อความสุขของบุคคลอื่นเพื่อหวังความเป็นมิตรเพื่อหวังความอยู่เป็นสุขร่วมกัน แล้วก็เราจะมีพรมิาญสี่คือเมตตาความรักในคนในสัตว์กุณาความสงสารในคนในสัตว์อยู่เป็นปกติจะไม่เป็นศัตรูก,กับใครอารมณ์ใจจะเป็นสุขเราจะไม่อฉาริษยาใครเมื่อใครได้ดีพรอยินดีด้วยช่วยความดีของเขาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อกรรมอันใดเข้ามาถึงเราเกินที่จะเกือ้อกูลเกินที่จะแก้ไขได้เราจะไม่ดินน้นรนเราจะวางเฉยยอมรับนับถือกฎของกรรมเว้นอนว่านั้นนอกจากนั้นเราก็ยอมรับนับถือคุณพระรัตนตรัยทั้งสามระการอย่างนี้เรียกว่าส่งความดีแบบเบาๆ รวมความสั้นๆว่าเราคิดถึงความตายไว้เป็นปกติว่าเราต้องตายแน่แต่การตายคราวนี้เราไม่ยอมขาดุนไม่ยอมไปอบายภูมิทั้งสีถ้าจะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ชั้นดีไม่ใช่มนุษย์แบบที่เราเป็นอยู่หรือไม่เช่นนั้นก็เป็นเทวดาหรือพรหม แล้วก็ยอมรับนับถือก็โดยใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจา้าความดีของวัฒธรรมความดีของพระสงฆ์ทรงสินห้าบริสุทธิ์และมีพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าความสุขสูงสุดคือพระนิพพานเราต้องการจะทําอะไรทุกอย่างเราหวังนิพพานอย่างเดียวไม่ต้องการผลตอบแทนในโลกปัจจุบัน ถ้าอารมณ์จิตกุมันดาแต่พุทธบริษัททุกท่านทรงอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าราบเรื่องขันห้าครูปาทานได้แบบเบาๆยังเปื่องได้ไม่มากแต่ว่าพระพุทธ่านบอกว่าอันดับนี้เป็นมรโสดาบันในเมื่อเป็นมรรสดาบันแล้วการเกิดเป็นมนุษย์ก็มีกี่ชาติแล้วก็ไปนิพพาน ถ้าทรงอารมณ์นี้ได้แล้วจงอย่าเพิงพอในความดีพิจารณาขันห้านี้นั่นแหละว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราขันห้ามันเป็นเรือนร่างที่ตัณหาสร้างขึ้นเดิมหนายของธาตุสีแล้วก็มีวิญญาณในท้ายเข้ามาผสม แล้วก็มันจะต้องสลายตัวไปในที่สุดขันห้าเต็มไปด้วยความสุกปรกขันห้าเต็มไปด้วยความโศกโรกไม่เป็นของที่น่ารักมีสภาพมันซาาศดตัดอารมณ์รักในขันห้าเสียหมดและได้กลาม,มารม์นืนอบรมกําลังใจเริ่มได้พรมวีหารสี กำลังใจของเหล่านี้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครทั้งหมดเราจะมีความรักในเพื่อนมนุษย์สัตว์เราจะมีความเมตตาสงสารกุณาเพื่อนมนุษย์สัตว์นั่นเราจะให้ภัยแต่ความชั่วที่บุคคลอื่นกระทำเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ ก็บวกกับมีความรู้สึกว่าในเมื่อร่างกายของเราจะพังแล้วที่เขาทําให้เราไม่พอใจนั่นความจริงเขาทํากับขันห้าไม่ได้ทากับเราคือจิตเมื่อขันห้ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเขาจะด่าขันห้ามันก็เป็นเรื่องของขันห้าจิตไม่เกี่ยวเขาจะนินทาขันห้ามันก็เป็นเรื่องของขันห้าจิตไม่เกี่ยวเป็นอันว่าอารมณ์ของเรานี้ตัด ความโกรธเชียนได้ด้วยอำนาจพมิหารสี่น่าสัยที่คิดว่าขันห้าไม่ทรงตัวเป็นสำคัญน่าตัดกาได้ตัดกามารวมเชียนได้คือรูปเวทนารูปเสียงกินรสสัมผัสที่ทำให้เกิดกามารม,มีรวมเป็นความใคร่ในเพศเชียนได้ด้วยอำนาจอาสุปสัญญาตามที่กล่าวมาแล้วเห็นดีเห็นว่ามันไม่งาม ถ้าอารมณ์จิตทรงตัวแบบนี้องค์สมเด็จพัะจินศสีทรงตรัสว่าท่านผู้นั้นเป็นพระอนาคามีนี่เราค่อยๆตัดไปแบบนี้มันก็เป็นของไม่ยากเมื่อเป็นพระอนาคามีแล้วการเกิดตายจากความเป็นคนก็เป็นเทวดาือือผม ที่ต้องกลับมาลำบากในความเป็นมนุษย์อีกมันไม่มีเพราะว่าเราจะนิพพานมนธิวดาด้วยพรมถ้าจิตเข้าถึงความเป็นพระอนาคามีเพียงเท่านี้ชื่อว่าช้างตัวใหญ่แล้วล้มลงไปเส้นได้แล้วเหลือแต่อารมณ์เล็กๆที่เรียกกันว่าเป็นอุปนิส,สัยเป็นอนุสยัยคือตัวที่เนื่องอยู่ในใจนั่นก็คือหนึ่ง เราไม่หลงไหลไฝ่ฝันในรูปฌานและรูปฌานว่าเป็นของวิเศษแต่ว่าเราจะเกาะมันไว้เป็นกําลังเพื่อห้าหันกินเลสตัวเล็กๆที่เหลืออยู่ให้สิ้นไปความดีเหนือรูปฌานและรูปฌานยังมีอยู่รายการต่อไปมานะความถือตัวถือตน ว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขาจะไม่มีในจิตของเราเราถือว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีฐานะหรือความรู้ต่างกันเพียงใดก็ตามทุกคนก็มีขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารเหมือนกันเมีการสามสิบองเหมือนกันเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน ตัดความถือตัวถือต,ตนระหว่างคนกับคนและระหว่างคนกับสัตว์เสียถือว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายไม่กันเราสามารถจะเป็นเพื่อนกับคนเลวก็ได้เราสามารถจะเป็นเพื่อนกับสัตว์นิรันดร์ก็ได้ด้วยสายจิตที่เต็มด้วยความเมตตาราณีาแล้เราก็จะตัดอุธตจักคืออารมณ์ฟุ้งนิดหนึ่งคือในฐานะที่เป็นพระอนาคามี บางทีจะมีอารมณ์ขี้เกียจขึ้นมานิดหนึ่งว่าเราพักแค่นี้ก็พอตายจากความเป็นคนแล้วเราเป็นเทวดาหรือพรเราก็นิพานบนนั้นหรือก็วางภาระเสียเราตัดความขี้เกียจตัวนี้เสียว่าในเมื่อไหน,ไหน,ไ,หนไหนก็ทําได้เหมือนถึงแค่นี้แล้วก็ไม่ควรจะไปพักแค่เทวดาหรืพรมมุ่งพระนิพานเป็นอารมณ์ต้องการพระนิพานเป็นจุดหมายปลายทาง แล้วในที่สุดก็ตัดวิชาคือเห็นว่าร่างกายที่เกิดมามีสภาวะเต็มไปด้วยความทุกข์ที่มันทุกข์ได้ก็เพราะอาศัยตัณหาคือกามชันทะและ้วก็อุทจัจพระโทษได้แก่รูปราคะและอรูปราคะ คือหมายความเราตัดความพอใจในรูปฌปานและรูปฌปานและตัดความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรมโลกเสียมีความพอใจจุดเดียวคือวิพญานเห็นว่าเทวดาระพรมเป็นปันจจัยแห่งความทุกข์ไม่ใช่เป็นปันจจัยแห่งความสุขราคะตัดความกำนัดยินดีในมนุษย์โลกเทวโลกระพรมโลก เห็นว่าเป็นดินแดนที่ยังเจือพระเด็กความทุกข์หาความสุขไม่ได้อารมณ์เรามีความหมายอย่างเดียวคือพระนิพพานและก็ไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งหมดไม่ยึดถือร่างกายของเราไม่ยึดถือร่างกายของคนอืน่นไม่ยึดถือสุขเสิ่งทุกอย่างในโลกเพราะในโลกทั้งหมดนี้เราไม่ต้องการมันแม้แต่ร่างกายน,นี้เราก็มาเดองกันมันจะพังเมื่อไรก็เชิญ ถ้ารมใจของบรรดาท่านนั่งไหลทำได้อย่างนี้ทั้งหมดองค์สมเด็จพระบรมสุคตรกล่าวว่าตัดอุปาทานนัขันที่ได้เป็นอันว่ากำลังใจของท่านจบกิจในพุทธศาสนาอารบ,บัรดาท่านพระโยชคาวาจรถไหลวันนี้ก็หมดเวลาแล้วต่อน,นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น ให้คําพิจารณาและภาวนาตามอัธยาศัยในในลาบทที่ท่านต้องการคือจะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้ไดตามอัธยาศัยจึงกว่าจะได้เวลาที่ตามตามที่ท่านเห็นสมควร